ภาวะพึ่งพากันหมายถึง สิ่งมีชีวิตที่อยู่ร่วมกันในระบบนิเวศจะมีปฏิสัมพันธ์กันในลักษณะต่างๆ บางชนิดได้ประโยชน์ บางชนิดเสียประโยชน์ การที่สิ่งมีชีวิตสองชนิดมาอยู่ร่วมกัน โดยต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ ยกตัวอย่างเช่น ปลาการ์ตูนกับดอกไม้ทะเล โดยปลาการ์ตูนใช้ดอกไม้ทะเลเป็นที่อยู่อาศัยที่หลบภัยและวางไข่ ส่วนดอกไม้ทะเล อาศัยปลาการ์ตูนล่อสัตว์น้ำชนิดอื่นให้เข้ามาใกล้ดอกไม้ทะเล เพื่อดอกไม้ทะเลจะได้จับสัตว์น้ำนั้นเป็นอาหาร ผมขอจบการตรงนี้ครับสวัสดีครับ
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะกลุ่มต่อไป